วันนี้เอาวิวที่แพพักสุขใจมาให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียง ระเบียงยื่นออกมาจะสามารถที่จะแช่เท้าได้ตรงนี้ หรือจะเด็กๆเล่นน้ำตรงนี้ได้พ่อแม่ดูแลได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวแพค่ะ ตรงนี้จะเป็นเดี๋ยวจะมีห้องครัวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปก็คือห้องนอน ตรงนี้เป็นที่ว่างนะคะสำหรับการมานั่งสังสรรค์พักผ่อนนะคะทำจากไม้ไผ่หมดนะคะ ส่วนตัวห้องน้ำจะทำจากสังกะสีนะคะ พื้นก็จะเป็นพื้นไม้แดงแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วส่วนข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของระเบียงทำจากไม้ไผ่นะคะ ณ จุดนี้สามารถที่จะมองออกไปเห็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ได้เต็มๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแพอีกหลังหนึ่งที่เรากำลังจะปรับปรุงทำเป็นแพท่องเที่ยวนะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้หนึ่งหลังอยู่ เตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ อากาศตอนเช้ามีหมอกนะคะ มานั่งตกปลานะคะ สามารถที่จะมาพักกับเราได้